การจับกุมคุมขังทุกคดีเนี่ย จะต้องมีหลักฐานการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องต้องมีรายงานข้อมูลนะครับ ต้องมีการเข้าถึงข้อมูลต้องไม่มีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆท่านบอกทุกคดีมันทำให้ท่านต้องเอามือก่ายหน้าผากเลย
ปิดประชุมสภานัดสุดท้ายทิ้งพรบอุ้มหายค้างยาวหลังวิปรัฐบาลรวมชื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 31 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 เป็นพิเศษ วาระพิจารณาพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบ.ป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายซึ่งคณะรัฐมนตรีหรือครม.เสนอมาให้รัฐสภาพิจารณาโดยได้มีการอภิปรายอย่างกว้างขวางโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้เปิดอภิปรายโดยย้ำว่าหากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาลงมติเห็นชอบกับพรก.ดังกล่าวพรรคร่วมฝ่ายค้านก็จำเป็นต้องรวมรายชื่อเพื่อยื่นต่อประธานสภาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าพรก.ดังกล่าวชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ขณะที่สสทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลต่างลุกอภิปรายแสดงความไม่เห็นด้วยกับพรก.ดังกล่าวเช่นสุทัศน์เงินหมื่นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ชี้ว่าการเลือกบังคับใช้บางมาตราซึ่งเป็นสาระสำคัญของกฎหมายป้องกันการอุ้มหายจะส่งผลกระทบต่อสิทธิของประชาชนส่วนตนพร้อมร่วมลงชื่อกับฝ่ายค้านเพื่อยื่นศาลตีความเช่นเดียวกับแพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนาสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยอาดิลันอาลีอิสเฮาะสสยะลาพรรคพลังประชารัฐที่แสดงความไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนบังคับใช้พรบดังกล่าวอย่างไรก็ตามในช่วงหนึ่งจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยในฐานะวิปฝ่ายค้านได้ลุกขึ้นหารือเนื่องจากตนได้ทราบข่าวมาว่าเวลานี้สสฝ่ายรัฐบาลได้รวบรวมรายชื่อยื่นต่อประธานสภาเพื่อส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความพรกดังกล่าวไปแล้วก่อนจะมีการลงมติจุลพันธ์แย้งว่าการลงมติคือการใช้สิทธิแทนประชาชนการทำแบบนี้เท่ากับสละสิทธิ์ไปให้สภาชุดหน้าซึ่งไม่รู้จะต้องรออีกกี่ปีกี่เดือนตนฟังที่แต่ละคนอภิปรายมาเหมือนหาเสียงทุกคนต่างบอกว่าไม่เห็นด้วยแล้วใครไปลงชื่อแสดงว่าฝ่ายรัฐบาลมีเจตนาจะให้ครม.ยื้อเวลาในการเลื่อนบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวในช่วงเวลาระหว่างนี้หากมีเหตุอุ้มหายเกิดขึ้นจะรับผิดชอบอย่างไรจึงขอสอบถามในเบื้องต้นว่ามีข้อเท็จจริงหรือไม่ขอฟ้องประชาชนผ่านท่านประธานใครที่ลงชื่อเพื่อส่งไปตีความศาลรัฐธรรมนูญแสดงว่าท่านต้องการซื้อเวลาให้รัฐบาลอย่างไรก็ตามสุภชัยโพสุรองประธานสภาคนที่2ประธานการประชุมได้ปิดไมค์ของจุลพันธ์พร้อมชี้แจงว่าขณะนี้ตนก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงว่ามีการส่งเรื่องมาแล้วหรือไม่แต่ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่จึงขอให้ดำเนินการอภิปรายไปตามปกติไว้ถึงเวลานั้นมีข้อเท็จจริงปรากฏออกมาค่อยแสดงความคิดเห็นกันก็ได้ต่อจากนั้นได้มีสสจากพรรคเพื่อไทยได้แสดงความเห็นแย้งตามมาทั้งจิรายุห่วงทรัพย์สสกทม ที่ระบุให้สสที่ลงชื่อไปนั้นถ้ารู้ตัวกรุณารีบถอนชื่อออกเพราะตนจะแฉว่าทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.และรัฐบาลจึงได้ยื้อมีบริษัทในทุนเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องการซื้อวิทยุสื่อสารที่ถ่ายรูปได้รวมถึงวิสารเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายซึ่งชี้ว่าครม.กำลังฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 172 ปิดประชุมสภานัดสุดท้ายทิ้งพรบอุ้มหายค้างยาวต่อมาชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานการประชุมแจ้งต่อที่ประชุมว่านิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐและประธานวิปรัฐบาลพร้อมคณะเข้าชื่อยื่นคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญว่าการตราพรกแก้ไขเพิ่มเติมพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 172 วรรค 1ให้ประธานส่งความเห็นไปศาลรัฐธรรมนูญภายใน 3 วันและให้ชะลอการพิจารณาไว้ก่อนตามมาตรา 173 ที่กำหนดว่าเมื่อสสจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดได้เข้าชื่อเสนอความเห็นต่อประธานให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความชอบด้วยกฎหมายของพระราชกำหนดประธานต้องส่งไปยังศาลภายใน 3 วันพร้อมเปิดเผยว่าได้ตรวจสอบคำร้องแล้วมีสส10 คนเข้าชื่อซึ่งเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 5 ของสมาชิกทั้งหมดดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนดจึงให้รอการพิจารณาพระราชกำหนดนี้ไว้ก่อนจนกว่าจะได้รับแจ้งผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและขอจบการพิจารณาในวาระนี้แต่ระหว่างนั้นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแย้งว่าการกระทำเช่นนี้ส่งผลให้พรบถูกเลื่อนการบังคับใช้ต่อไปอีกหากในระหว่างช่วงเวลานี้มีเหตุการณ์อุ้มหายเกิดขึ้นผู้ที่เข้ารายชื่อยื่นศาลตีความนั้นต้องรับผิดชอบขอให้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสภาหากพวกเราได้มีอำนาจเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกขอให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินในคูหาเลือกตั้งทำให้ชินวรบุญยเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรองประธานวิปรัฐบาลยืนยันว่าในเมื่อสสพรรคร่วมรัฐบาลมีความเห็นตรงกันว่าพรกที่รัฐบาลเสนอมามีเนื้อหาขัดต่อมาตรา 172 แห่งรัฐธรรมนูญจึงจำเป็นต้องดำเนินการดังกล่าวผมนั่งเป็นสสมา9สมัยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่สสพรรคร่วมรัฐบาลได้รวมรายชื่อกันยื่นตีความกฎหมายที่รัฐบาลเป็นผู้เสนอลองคิดดูสิครับว่าพวกเรารักที่จะประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนขนาดไหนผมขอยืนยันว่าเราต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ชินวรทิ้งท้ายจากนั้นชวนได้กดออดเรียกสมาชิกเข้าห้องประชุมเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อฟังพระราชโองการปิดสมัยประชุมสภาระหว่างนั้นได้กล่าวขอบคุณสมาชิกรองประธานสภาเลขาธิการสภาเจ้าหน้าที่วุฒิสภารวมถึงล่ามมือไปจนถึงสื่อมวลชนเพราะเข้าใจว่าทุกคนได้ทำงานหนักมาตลอด4 ปีประโยชน์ที่ตกกับประชาชนพวกท่านทั้งหมดเป็นผู้ริเริ่มแม้พวกเราอาจจะไม่ได้กลับมากันหมดทุกคนแต่ขอให้สมาชิกส่วนใหญ่จะได้กลับมาทำหน้าที่ของท่านต่อไป การเมืองไม่มีอะไรแน่นอน คนที่ค้านในวันนี้อาจจะเป็นรัฐบาลในวันหน้า คนที่เป็นรัฐบาลเวลานี้อาจจะเป็นฝ่ายค้านในขณะนั้น สิ่งสำคัญก็คือเราพูดอะไรไป อะไรที่ไม่ดีในวันนี้ ในวันนั้นก็ต้องไม่ดี อะไรที่ดีในวันนี้ วันนั้นก็ต้องดี ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จ ชวนกล่าว จากนั้นเลขาธิการสภาได้อ่านพระราชโองการปิดสมัยประชุมสภาในวันที่ 1 มีนาคม 2566 และชวนได้กล่าวขอบคุณก่อนจะสั่งปิดประชุมเป็นครั้งสุดท้าย